ฉันรู้แล้วแต่ฉันแค่ไม่บอกสูตดูนักหนะไรเอ่ยอะไรอะแม่ให้วันเดียวกันเลยอะบารมีบุญก็แม่เมื่อไหร่เราจะได้อย่างนี้บ้างอะคะชั้นน่ะโอยอะไม่มีรลยเอาแม่ยจะปล่อยเองหาช้อง เราต้องขอคลิปเราต้องคลิปขอจากขอหน้องๆนะสวยมากหนูบอกไม่สวยพี่หมเคยพูดว่ากอยายอยากได้อันใหญ่ๆอยู่เลยพี่หมุนเคยพูดว่ากอยายไม่สวยพี่จแต่หนูบอกว่าไม่แน่ใจว่าขวัญพูดหรือพี่หมุนพูดหนูพูดเหรอหนูไม่ได้พูดน่ารักเนาะอมากจริงๆหนูเป็นคนเลือกสีให้ด้วยแหละไม่ทำไมคู่นี้เขาน่ารักขนาดเนี้ย พี่พีก็ซื้อของตัวเองมานะคะแต่ซื้อสองใบซื้อให้ผมใบเดียว <c oughs> แต่ซื้อของตัวเองสองใบไม่เคยรู้ว่าหนังมันเป็นอย่างนี้ไม่เคยจับหนังมันดีมากมันะหนังมันทีที่สุดหนักแบบเ,เ,เอเมทเท่าแอมเมทเลยนะงองใช่ใก็ยากอะ่ะทนด้วยน่ารักมากของจริงน่ารักอะ่ะน่ารักอะ่ะเหมาะเหมาะกับชุดเนี้ยเหมาะกับชุดของจริงน่ารักต้องเลยอ่ะเป็นแบบนี้ดีต้องถ่ายรูปมะ อุ้ยกินหนังหอมมากกินะให้มือถือทำได้ไงนะใจเหมือนกันไม่จริงไม่จริงอย่ามาดมของฉันอันนี้เธออันนี้สิ่งที่ไม่ได้คาดหวังไงอุ้ยกินหนังหอมมากเลยอ่ะจริงๆให้เลือกสีเทากับสีดำแต่ตอนแรกเาสีดำดีงาเห็นไหมหนูรู้ใจเพราะถ้าสีเทานั้นไม่ถือหรอกบุญบารมีจริงสีเทาไม่สวยที่ทำไมผนตาที่หลุดมาแล้วฉันทำการเป่าแน่เลยบอกว่ารักหนูยุ่งหนู you